ก็มันก็ไปปกติปกติก็จะมี ตัวอะไรก็ไม่รู้คาดเดากันว่าถ้าเกิดมันโกรธแล้ว ตัวมันจะกลายเป็นสีแดงเราไล่ใครอะไม่สนลูกใคร แต่แม่งมันกากมาก แพ้ไม่ก็ขิง เอาล่ะนะฉันก็ บายบาย อืม เกมล็อกแล้วเออ เกือบฆ่าไม่ได้ โอ้ย ตีด ตีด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  หืม เออจิ้วจิ้วจิ้วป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 ิ้ว อืม